โอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Of magic!
ยินดีต้อนรับสู่ rov
สู้กับโอเมนด้วย สู้มี
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
กูว่า เอามงกุฎ เพราะว่าอีดอเรีย มันต้องออกสโลว์แน่นอน
I will bring victory wherever I go.
โจโลมาอีดอเรียกระโดดเนี่ยไปแล้วล่ำเหลืออีก ฮั่น ใครต้องใคร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
In the name of magic!
ไม่รู้แบบนะ กู ชอบ จะเอาคนนี้ของกูกะ
โอ้โห เจ้ามึงอยู่ของใครก็ได้อะใครเอาก็ได้นะ
ได้เวลาเก็บข้อมูล
อีนี่ก็เอาบ่อน้ำเพื่อกระเทยนั่นล่ะกระเทยจะลงน้ำ
In the name of magic!
ไปละ
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
มาน้ำนี้ละ
โจมตี
Magic creates
มันเกิดอะไร
as much as it destroys.
กับหัวใจ
Get out of my way!
skill ultimate พร้อมศัตรูเลนกลางหายไปแล้ว
Magic holds the truth about this
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี รวมตัว รวมตัว
In the name of magic!
โจมตี
มึงมาได้นะอีออนอุ้ยมันอยู่นี่ อีน็อตถอดได้ก็ ลุมยำเพื่อนกู
Onward! Let's just end it!
เฮ้ย
ถอยก่อน
หนังหมาพลังกูนี่มันมาจ้าไปหมด
ถอย
มันได้นะมึงมึงเป็นคนเลือกตัวนั่นมา
เออ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กู โมโหแล้วเนอะ มันขึ้นอย่างมาออกไงกู
I will bring victory wherever I go.
จะเล่นอย่างดีว่าอย่าง อีนี่ใกล้มือสุดกด
Onward!
สรุปแล้วกูก็ต้องขึ้นไปเคลียร์เลนให้มึงทางบนนี่ก็เพราะมึงเพราะมึง
โจมตี
Magic creates as much as it destroys.
ฟิกลุง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันเกิดอะไร
An enemy has been defeated.
กับหั วใจ ควบคุม อะไรไม่
It is my duty to protect you.
ได้สักอย่าง
Enemy ultimate. Shut down.
โอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Name of magic!
You have defeated an enemy.
ตาย
Your tower has been destroyed.
ถอย
บัตเตอร์ไฟสู้ได้แน่เลย
ตั้งป้อมไว้ตั้งหลังได้เลิศมาก
Ultimate.
เออต้องไปตลาดแล้วก็เดินอ้อมออกมาไง ทำไมอย่างนั้นกูก็ฆ่ามันได้นะคะ
The more I realize
เออเลิศ
how ignorant I am.
โจมตี
โจมตีห้าอย่างเลือด
เอชพี เหลือน้อยแล้ว
เออเลือดกูนี่วะ เพื่อนกูนี่มัน ชอบพอกูแล้วกับแบบบูลลี่เก่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Onslaught.
บูลลี่กูเก่งนะอี เองก็มันชื่อเองก็
I will bring victory wherever I go.
skill ultimate พร้อมแล้ว
ข้างล่างอะ อาตีบอกพ่อ
skill ultimate ยังไม่พร้อม ระวังพุ่มไม้ด้วย
ยิงไปเลยกูจะเข้าเอง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่ไปตื้อฉันไม่ของวะ
มันคืออันตีมึงกับเราแล้วเหรอเอาป้อมนี่ก็ได้มึงป้อมนี้ป้อมนี้
Destroyed a tower.
Creates as much as it destroys.
An ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ฝากดูแลป้อมด้วยเจ๋งแจ๋ว
อู้อีคิกซี่มาอยู่ทางหลังกูอ่ะ
ถอย
We were made to survive.
แต่กี้ ถ้าบัตเตอร์ไฟอยู่น่าจะได้ แต่กูขึ้นให้มัน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไปช่วยอีนั่นเลย เอาอีบัตเตอร์ไฟลงกัน
What goes up?
ถอย
ฝั่งกลางเคลียร์แล้ว
Has been defeated.
โอ้ยบ่ได้ก่ะ
ถอย โจมตี
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โจมตี ไม่อยากจะเชื่อ
รับหน้าที่เคลียร์เลน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
The more I know,
Your team has destroyed a tower.
how ignorant I am.
กูต้องไปเรียนไหนเนี่ยเอ้ยเรียนไหนก็ดีเคลียร์เอง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
กระเทยระวังหนาหมดให้อีอ้อยแวบแวบ
ถอย โจมตี
โอ้ยอย่าไปตั้งป้อมอย่างนั้นสิ
พร้อมแล้ว
Onslaught. An ally has been defeated.
ถอย ถอย ถอยก่อน
Dominating. Double kill.
เลิศ
It is my duty.
skill ultimate
Triple kill.
ยังไม่พร้อม โจมตี อาร์ โอ อี ถอย
กระเทยไปตามใช่ก่อน
skill ultimate พร้อมแล้ว เพลงพลิกและ super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอามัน
Enemy bloodbath.
We're stronger together.
Double kill.
เลิศ
ดีมาก
An ally has been defeated. Triple kill.
อุ้ยถ้ามันได้โดดนี่มันเลิศเนาะอีบัตเตอร์ฟลาย
Shut down. Your team has destroyed a tower.
ดึงก่อนแล้วกัน
ถอย ถอย
Onward! The more I know,
รวมตัว
the more I realize how ignorant I am. Power without guidance is not true strength.
อีน็อตเอานี่บ่บ่ได้กะอีอ้อยจะมาก็อี
อี
โจมตี
ผมมี damage แรงกว่านั้นนะเออไปได้ไปได้ได้
รวมตัว
แม่ง
เคลียร์ข้างล่างก่อนนะคะ
In the name of magic!
บอกห้อมจะเด้อ
skill
มึงมีอีอ้อยโหนไปไหนมูน่ะตังลุ่มอ่ะเหมือนจะไปตังลุ่มอีน็อต
กู
I will bring victory wherever I go.
กูไปตายอีปันตาย เนี่ย
เนี่ยเนี่ยมันอยู่นี่อยู่นี่อยู่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มา
รวมตัวเตรียมบวก
กูเอาอย่างกับเอากับเรือ
In the name of magic!
skill ultimate พร้อมแล้ว
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อุ้ยอี อ้อยมาตายอี
ถอย
อีอ้อยเหลิมน้อยเดียวอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
เลเซอร์บาซูก้ากูจะมาแหงอี
Magic holds the truth about this world.
พลังเวทห้าร้อยกับกู กูขอฟ้าด้วยไอ้อย่างดูดู ดูดูอะไร ดูใคร ขอเด้อ
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
The more I know, the more I realize how ignorant I am.
โจมตี skill ultimate ยังไม่พร้อม skill ultimate พร้อมแล้ว
You have defeated an enemy.
ถอย skill ultimate พร้อมแล้ว skill ultimate พร้อมแล้ว
อ๋อมันจะขึ้นกับเธอกะ ซอันติขว้าง อุ้ยเสียงอะไร เสียงอูดอูด
I will bring victory wherever I go.
โอ้นี่นี่เพิ่มฮิวเลือดนั่งขับบอเตอร์
skill ultimate พร้อมแล้ว โจมตี
An ally has been
โอ้
เรื่องว่าอีบ้านอยู่กับกูเหมือนกัน
แล้วตะกี้ อ้าว แล้วตะกี้ไข่ขึ้นเธอไปขอฉันยังขึ้นมาได้วะ
งงที่มันอีบ้านอยู่กับกูเหมือนกันถ้าบุ้มแต่ที่สามตัวนั่นหายหมดเลยน่ะ
กูงงเหมือนกันอีก
skill ultimate พร้อมแล้ว ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไป
รวมตัว โจมตี ฝากดูแลป้อมด้วย
เตะ
Get out of my way! In the name of magic!
มึงระวัง
บน อยู่หลังเฮ้ย
เดี๋ยวกูไปเคลียร์บนเถอะอีเฮ้ยปอมอยู่กับเขาเลยอย่างนั้นกูตายยากหน่อย
รวมตัว
เธอเธอตั้งป้อมบนหลังกันได้ก็
เออ
The more I know,
ที่แต่ขี้ด้วยที่บ่ลงนะ ตั้งป้อมบนหลังกัน
the more I realize.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
You have been defeated.
โอ้มันฟิกเกอร์เข้ามาหมดอีก
Starting anew.
นางเมียนี่ก็ว่ากูอย่ามาแหง
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นางเอาฮิวมาเจ้ากะ
skill ultimate
อีป้อมฝักบนกัน
ยังไม่พร้อม เคลียร์เลนก่อน
In the name of magic!
โจมตี
Magic creates
skill ultimate
as much as it destroys.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
พอได้ก็ โอ้ยว่าตายหมดแน่ๆเลย
Enemy ultimate.
ไม่ได้โอ้ยอะไรปะตัน
Legendary.
ขอโทษด้วย
โอ้ยน้อยเดียว
ถอยเถอะ
มึงอันที่นำเข้าไปตั้งกี่
ใจเย็นๆเราชนะได้ถอย
มึงถอยมา
ป้อมอี
Shut down.
Bring victory wherever I go.
Your team has destroyed a tower.
อีอีน็อตอีป้อมอีน่ะมึงอย่าไปตั้งป้อมซูสี่ซูห้ากันวันกล้องมึงนะ
ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ
มึงถอยมา
The more I know, how ignorant I am.
ป้อมในของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
In the name of magic! It is my duty to protect you.
กำลังรอเกิด
กูแต่ละเพื่อนกู
An enemy has been defeated. You have
โจมตี
อืม
been defeated.
ได้สองตัวอะไรกับกูคนเดียวอีกไปป้อมนะปะ
skill ultimate
We're stronger together.
ยังไม่ skill ultimate พร้อมแล้ว
อีน็อตต้องออกโล่เห็มอันก็อีก
skill ultimate
ที่มันเป็นโล่สะท้อนอ่ะ
พร้อมแล้ว
อีเฮ้ยโอ้อยู่นี่อยู่นี่
Magic creates as much as it destroys.
กะเดี๋ยวก่อนนะ
Onward!
skill ultimate พร้อมแล้ว
Get out of my way!
ไม่หญิงปลอมตั้งป้อมฟรีตั้งหลังนี่นี่ได้สัญญาวันตีนี่ยัดหน้ามัน
ถอย
Ultimate. You have defeated an enemy.
อืม
An ally has been defeated.
นี่เลือดบะหมี่แล้วกะ
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ไป
Your team has destroyed a tower.
Onward! In the name of
You have defeated an enemy. Shut down. อย่าทำไฟ Your team has
อีอดีตตัวเดียวจะไปทำหอยได้อีป้อมตีมึง
tower.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
เล่นอยากเล่นเย็น
เป็นสองเป็นสาม
เอาตัวบัทนัดมาเล่นนี่นะ